ได้ยัง สวัสดีค่ะ วันนี้ตังเมนะคะ จะมา รีวิวกล่องสุ่ม candy นะคะ ที่ตังเมทำเองนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะจะให้ดูใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะจะเป็นกล่องสุ่ม candy นะคะ ที่ตังเมเขาหล่นออกมาแล้ว นี่นะคะที่ตังเมทำเองนะคะ ให้ฉีกตรงนี้นะคะ จะฉีกแป๊บนึงนะคะดูนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราฉีกอย่างนี้เลยก็ได้ โอเคได้แล้วนะคะ ข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันก่อน นี่ตัวตุ๊กตาค่ะเป็นตุ๊กตา อันนี้อาจจะ <laughs> คอขาดนิดนึง อันนี้ข้างหน้าข้างหลังยังไม่มีชุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบีบได้ก่อนนะคะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน คอน้องอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าติดฟิล์มเยอะไปนิดนึง ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าจะเป็น นี่นะคะจะเป็นแบบที่ไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนี้จะแบบบีบได้นะคะ อันนี้จะบีบไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้คออาจจะยาวนิดนึงนะคะ เราอาจจะมีความงอสูงนิดนึงนะคะ เพราะว่า น้องเป็นแบบทำมาจากกระดาษนะคะ แล้วนึงนะโอ้ยของหลุดออกไปแล้ว มีของหลุดนิดหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหาตัวน้องค่อนข้างจะหายากนะคะโอ๊ยกระเด็นออกไปเลย น้องจะเป็นวิกผมนะคะ วิกผมดูสิสีแสดแต่เพราะว่าน้องมีชื่อว่าแคนดี้น้องก็ต้องคู่กับผมสีชมพูนะคะ จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมคะ น้องจะเป็น ใส่เอาไว้มีหน้ามาอยู่นะคะ ใส่ให้ตัวนี้ก่อนนะคะ โอ้ หนูติดข้างหลังนะคะหนูก็จะพับเป็นเทปนะคะ ไม่ใช่กาวสองหน้านะ จะได้ไม่ต้องซื้อ นี่ค่ะน้องก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ให้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อาจจะมีคอขาดนิดนึงนะคะ นี่นะคะน้องก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลังน้องก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะหน้าหลังก็จะเหมือนกันนะคะ อันนี้เอาวิกผมวางแกะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็นในส่วนของรองเท้านะคะ รองเท้าจะเป็นสีเรนโบว์นะคะ เห็นใช่ไหมคะ นะคะจะเป็นสีเรนโบว์นะคะ น้องก็จะมีความที่ตัดเส้นเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ ติดลงไปเลยนะคะ ก็จะเป็นเทปเหมือนกันนะคะ ติดลงไปเลย อย่างนี้นะคะ น้องก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ และอีกตัวนึงนะคะ ก็ต้องวัดไซส์ให้ดีๆนะคะ บางทีเราอาจจะเกิดนี่ค่ะ ซุป ขอโทษนะคะ คออาจจะเป็นนิดนึงนะคะ รองเท้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาวางไว้ก่อนนะคะ อันนี้หมวดหมู่ก็จะเป็นชุดนักเรียนหลักก่อนนะคะ ก็จะมีแค่ชุดนักเรียนก็คือจะมีวิก มีรองเท้า มี คนสองคนนะคะ อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ ผมก็เป็นผู้หญิงนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสองแบบนะคะ อันนี้จะเป็นกระโปรงนะคะ อาจจะสั้นไปนิดนึง น้องจะมีความแบบ อันนี้จะเป็นแบบ อย่างนี้นิดนึงนะคะ แบบเป็นเข็มขัดนะคะ ที่ใส่มาแล้วแต่ดูไม่ค่อยเหมือนเข็มขัดเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้เห็นแล้วใช่ไหมคะ จะเป็นแบบเรนโบว์นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนหลังเดี๋ยวจะรวมให้นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น้องอาจจะสั้นไปนิดนึง สำหรับตัวนี้อาจจะพอดีเลยนะคะ และมาถึงอันสุดท้ายแล้ว อันนี้ เขียนเป็นมีที่ใส่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวย่อนะคะ อันนี้จะคิดเองก็ได้ หรือว่าจะเอามาจากโรงเรียนก็ได้นะคะ อันนี้จะคิดเองนะคะ เป็นตัว สอเสือกับนอนหนูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ชุดเรนโบว์นะคะ ก็จะเป็นกระโปรงเรนโบว์อย่างนี้นะคะ กระโปรงเรนโบว์ รองเท้าเรนโบว์ แต่ว่าผมเนี่ยที่ไม่เรนโบว์เพราะว่าน้องเป็นแคนดี้ น้องก็จะเป็นผมสีออกชมพูนิดนึงเพื่อเป็นแคนดี้นะคะ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นเสื้อนะคะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ เสื้อนะคะแขนอาจจะไม่พอดีกับเสื้อนิดนึงนะคะ แต่เราก็ต้องวัดให้พอดีนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะอาจจะเห็นตัวนิดนึงนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า บางอันมันกะระยะไม่ได้นะคะ อันนี้อาจจะพอดีนะคะ นี่ค่ะ อาจจะพอดีแต่ก็มีเลยมานิดนึงนะคะ เพราะว่ากะระยะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ ว่าอันนี้ทำเองหมดเลยทั้งเสื้อทั้งตัวตุ๊กตาสองตัวก็ทำเองหมดเลย อันนี้ผมก็ทำเองนะคะ อันนี้หมดแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมารวมชุดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแต่งให้หมดทุกอันเลยนะคะ จะมี เดี๋ยววันจันทร์นะคะ พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวประมาณตอนเย็นๆนะคะ จะมีคลิปออกอีกนะคะ เป็นอันนี้ชุดแคนดี้อันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นบุ้งกี่นะคะ ชุด ของพรุ่งนี้นะคะจะเป็นชุดนอนผสมกับชุดเรียนชุดนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นหุ่นแบบนี้เลย ก็จะเป็นหุ่นแบบนี้เลยทรงผมอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่รองเท้าสีเนี่ยเราจะเลือกได้เลยว่าเราจะชอบสีแบบไหน จะชอบสีเรนโบว์ชอบสีส้ม ชอบสีอะไร แล้วแต่ชื่อแต่ถ้าเป็นบุ้งกี่เนี่ยก็จะเป็นเน้นสีดำเรนโบว์นิดๆผมสีดำนะคะ เพราะว่าน้องไม่มีความ หวานเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวอันนี้สำหรับตัวนี้เสื้ออาจจะมีกระเด้งออกมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเทปเรานะคะมันสกอตเทปเรามันอาจจะเด้งกระเด้งออกมานิดนึงนะคะ โอ้ บอกเลยนะคะมันอาจจะกระเด้งออกมาก็ขอโทษด้วยนะคะ แป๊บนึงนะคะใส่ผมแป๊บ แล้วก็ต้องจัดน้องไว้ดีๆนะคะ ตาน้องเห็นใช่ไหมคะมันก็จะเป็น น่ารักน่ารักนะคะตาน่ารักน่ารักหน้าน่ารักน่ารักคิ้วก็มีนะคะปากก็มี นี่ค่ะน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ารวมชุดกันนะคะ นี่ค่ะน้องก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราอีกตัวหนึ่งนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ น้องอาจจะมีความแกะง่าย แต่ว่าที่ทับก็ยากอยู่นะคะ เราต้องใส่เสื้อก่อน นะคะก็อาจจะ นี่ออกมานิดหนึ่งนะคะ ให้ใส่รองเท้าทีหลังนะคะ แนะนำให้ใส่รองเท้าทีหลังนะคะ เพราะว่าน้องถ้าเราใส่อันนี้ก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราใส่อันนี้ก่อน อันนี้เอาโปรงออกถอดก่อนนะคะ อันนี้จะมีความแน่นกว่าอันเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าอันเมื่อกี้นะคะ มันเป็นเทป แล้วมันจะออกมาแล้วมันมีนุ่นเข้าออกเนี่ยค่ะ มันมีนุ่นออกมา มันก็เลยติดยากหน่อยนะคะ สกอตเทปก็ จะไม่แน่น ถ้าเราติดรองเท้าก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะกระโปรงมันก็จะทับรองเท้านะคะ มันอาจจะไม่สวย แต่ถ้าเราใส่รองเท้าก่อน ไม่ใช่ ถ้าเราใส่กระโปรงก่อน แล้วเราใส่รองเท้าทีหลังนะคะ มันอาจจะสวยนะคะ อันนี้เราใส่เสื้อก่อน แป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันอาจจะมีเตลิดออกมานิดนึงก็สวยกว่าเมื่อกี้นะคะ เพราะว่ากระโปรงจะถูกทับ เพราะว่ารองเท้าจะเสริมเข้ามาก่อน ถ้าเราใส่แบบที่อธิบายไปเมื่อกี้อาจจะไม่สวยนะคะ นี่นะคะใส่นี่ก่อนนะคะ ถ้าเราทำฉากหลังด้วย เราก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ก็จะสวย ถ้าเรามีชุดนอนด้วย เดี๋ยวบุ้งกี๋เนี่ยค่ะ ก็จะมีชุดนอนด้วย มีฉากหลังเพิ่มด้วยนิดนึง อาจจะเยอะกว่าแพนดี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ